สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณสอง ดร.อนันต์จงแก้ววัฒนานักวิจัยด้านไวรัสวิทยาไบโอเทคได้โพสต์ผ่าน Facebook เกี่ยวกับการรักษาผู้ติดเชื้อ HIV ให้หายขาด รายละเอียดระบุว่าบทความดีๆจาก Nature Biotechnology เกี่ยวกับข่าวดีผู้ติดเชื้อ HIV การค้นพบวิธีรักษาการติดเชื้อ HIV ให้หายขาดอาจมีโอกาสใกล้เป็นจริงแล้ว หลังจากที่เราต้องสู้กับไวรัสชนิดนี้มายาวนานกว่า สี่สิบ ปี ความหวังใหม่มาจากการพัฒนารักษาโรคที่ใช้ในเทคโนโลยีตัวรับของเม็ดเลือดขาว T-cell หรือ ที ซี อาร์ ที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อค้นหาและกำจัดไวรัสที่แอบซ่อนตัวอยู่ในร่างกาย นับเป็นก้าวสำคัญที่อาจเปลี่ยนแนวทางการรักษาการติดเชื้อ HIV ไปจากเดิม ปัจจุบันผู้ติดเชื้อ HIV ต้องพึ่งพายาต้านไวรัสที่ต้องรับประทานทุกวันตลอดชีวิต แม้ว่ายาเหล่านี้จะมีประสิทธิภาพดีในการควบคุมไวรัสไม่ให้แพร่กระจาย และช่วยให้ผู้ป่วยมีชีวิตที่เกือบจะเป็นปกติ แต่ยังไม่สามารถกำจัดไวรัสให้หมดไปจากร่างกาย เนื่องจากไวรัสมีความแยบยลในการหลบซ่อนตัวในเซลล์ภูมิคุ้มกัน ที่เรียกว่า ซี ดี สี่ T-cell ซึ่งเปรียบเสมือนป้อมปราการที่ปลอดภัยของไวรัส ทำให้ยาต้านไวรัสไม่สามารถเข้าถึงและทำลายได้ การค้นพบล่าสุดบริษัท Immunocore ได้พัฒนาการรักษาแบบใหม่ที่ทำงานเหมือนการสร้างกุญแจพิเศษ สามารถไขเข้าไปในที่หลบซ่อนของไวรัส โดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Bispecific ที ซี อาร์ ซึ่งทำงานเหมือนนักสืบตาเหี่ยวที่สามารถตรวจจับและชี้เป้าให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเข้าไปทำลายเซลล์ที่มีไวรัสซ่อนอยู่ได้อย่างแม่นยำ การรักษานี้ได้ผ่านการทดสอบทางคลินิกเบื้องต้นแล้วมีความปลอดภัย และกำลังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อหาขนาดยาที่เหมาะสมที่สุด ขณะเดียวกันนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังพัฒนาวิธีการรักษาแบบอื่นๆควบคู่กันไป หนึ่งในนั้นคือการใช้แอนติบอดีที่มีประสิทธิภาพสูงที่สามารถจดจำและทำลายไวรัส HIV ได้หลากหลายสายพันธุ์ อีกวิธีหนึ่งคือการแก้ไขพันธุกรรมโดยใช้เทคโนโลยี ซี อาร์ ไอ เอส พี อาร์ เพื่อทำให้เซลล์ของร่างกายต้านทานต่อการติดเชื้อ HIV นอกจากนี้ยังมีวิธีการที่เรียกว่า Kick and Kill ที่ใช้ยากระตุ้นให้ไวรัสที่กำลังหลบซ่อนตัวแสดงตัวออกมาเพื่อให้ระบบภูมิคุ้มกันหรือยาสามารถเข้าไปทำลายได้ อย่างไรก็ตามการพัฒนาวิธีการรักษาใหม่เหล่านี้ต้องเผชิญกับความท้าทายสำคัญ เนื่องจากผู้ป่วยที่ใช้ยาต้านไวรัสในปัจจุบันมีคุณภาพชีวิตที่ดีและสามารถใช้ชีวิตได้เกือบปกติ การทดลองวิธีการรักษาใหม่ๆ จึงต้องมั่นใจว่ามีความปลอดภัยสูงและไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงที่รุนแรง ซึ่งเป็นมาตรฐานที่สูงมากในการพัฒนายาและวิธีการรักษาใหม่ๆ ระหว่างการที่วิจัยเพื่อค้นหาวิธีการรักษาให้หายขาดยังดำเนินต่อไป วงการแพทย์ได้พัฒนาวิธีการรักษาแบบประคับประคองให้ดีขึ้นด้วย เช่นการพัฒนายาต้านไวรัสรูปแบบใหม่ที่เป็นยาฉีดออกฤทธิ์ยาวนาน สามารถฉีดเพียงเดือนละครั้งหรือสองเดือนครั้ง แทนการกินยาทุกวัน ซึ่งช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ลดความกังวลเรื่องการลืมกินยา นอกจากนี้ยังมีการพัฒนายาป้องกันการติดเชื้อแบบฉีดที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าการกินยาถึง เก้า เท่า ซึ่งเป็นความหวังในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค กรณีศึกษาน่าสนใจของผู้ป่วยจำนวนหนึ่งที่สามารถกำจัดเชื้อ hiv ออกจากร่างกายได้สำเร็จ ส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยที่ได้รับการปลูกถ่ายไขกระดูกเพื่อรักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว และได้รับเซลล์ต้นกำเนิดจากผู้บริจาคที่มียีนพิเศษที่ทำให้ต้านทานต่อเชื้อ hiv แม้ว่าวิธีนี้จะไม่สามารถนำมาใช้กับผู้ป่วยทั่วไปได้ แต่เป็นหลักฐานสำคัญ แสดงให้เห็นว่าการรักษา hiv ให้หายขาดเป็นไปได้ นักวิทยาศาสตร์ยังได้ศึกษากลุ่มผู้ติดเชื้อพิเศษ ซึ่งเป็นผู้ที่ร่างกายสามารถควบคุมไวรัสได้เองโดยธรรมชาติโดยไม่ต้องใช้ยา แม้จะมีเพียงน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อทั้งหมด แต่การศึกษากลุ่มคนเหล่านี้อาจนำไปสู่การค้นพบกลไกสำคัญที่จะช่วยพัฒนาการรักษาในอนาคต ท้ายที่สุดแม้ว่าเรายังไม่มีวิธีรับมือกับการติดเชื้อ hiv ให้หายขาดได้ในทันที แต่ความก้าวหน้าทางการแพทย์กำลังนำเราเข้าใกล้เป้าหมายนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ การรวมกันของวิธีการรักษาหลากหลายแบบ ทั้งการใช้ ที ซี อาร์ แอนติบอดี แก้ไขพันธุกรรม วิธีการอื่นๆ อาจเป็นกุญแจสำคัญนำไปสู่การรักษาที่มีประสิทธิภาพในที่สุด และหากทุกคนที่ติดเชื้อได้รับการรักษา รวมทั้งผู้มีความเสี่ยงได้รับการป้องกันอย่างเหมาะสม การแพร่ระบาดของ hiv ก็จะสามารถยุติลงได้ในอนาคตอันไม่ไกลจากวันนี้